อัศวินฮะอัศวินวันนี้อัศวินมากันอีกแล้วฮะ Chaos Knight กับ Batrider ฮะแล้วก็ทัดอีก2ตัว
This will be
จากคลิปที่แล้วนะฮะเราเล่นอัศวินไปแล้วนะฮะมาดูกันว่าคลิปนี้จะได้เล่นอีกไหมนะอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Summoner ฮะมีแม็กนัทฮะมาแทงด้านหน้าครับและรู้สึกว่าเกราะอัศวินของผมจะไม่ทำงานนะครับแบทไรเดอร์เดินมาไม่ถึง Chaos Knight ฮะแต่ทัชก็แทงอยู่แล้วก็เรียบร้อยฮะทัชใจไปอ่ะมาแล้วครับเกราะอัศวินฮะตอนนี้ Chaos Knight ก็แทงได้เพิ่มอีกและก็เรียบร้อยครับรอบนี้ชนะไปฮะ item รอบนี้มีแต่เลือดกับของเวทแล้วก็หลบไม่หลบดีกว่าฮะอ่ะถุงมือตีเร็วครับ โอ้โห Summoner บานเลยแต่ที่ผมคิดก็คือเนี่ยแหละฮะ Legion Commander ไม่เจอกันนานเลยนะครับมาครับวันนี้เรามาลองปั้น Legion กันดีกว่าฮะรอบที่2เองยังพอมีเวลาในการเก็บ stack แล้วมาคู่กับ Chaos Knight ไปทางปีศาจก็ดีเช่นกันนะฮะอ่ะมาดูกัน รอบนี้ครับเจอกับนักรบฮะโอ้โหจะได้เก็บ stack ไหมเนี่ยสลาด้าก็มาด้วยฮะก็น่าจะโดน skill ลดเกราะไปนะฮะแต่ตอนนี้ Chaos Knight ก็แทงอยู่ตัวเดียวและสลาด้าก็ลดเกราะ Chaos Knight ไปอ้าวไทนี่โยนไปครับโอเคมาต่อที่ Legion ฮะ Legion mana เต็มแล้วก็เปิด duel ใส่สลาด้าฮะเรียบร้อยครับได้ stack มา1 stack แล้วก็ไปสับต่อที่ไทนี่อ่ะไทนี่โยนอีกแล้วครับแบทไรเดอร์ก็โดน hook ไปโอ้โหตอนนี้3 รุม 1เรียบร้อยฮะรอบนี้ชนะไป
More blood awaits us.
และในรอบนี้ดูเหมือนว่าจะมาทาง Summoner นะฮะแต่ถ้าจะเอา Legion ไป Summoner นี่ก็คือไม่ได้เรื่องเลยนะ Legion นี่ไม่ใช่ตัวที่ summon ออกมานะฮะเพราะงั้นแล้วมันไม่ได้ buff อะไรแต่ถ้าตัว Summoner ขึ้นมาก็อาจจะย้ายไป Summoner นะฮะ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินโทฮะโอ้โหไม่ได้เล่นคนเดียวอีกแล้วอัศวินมาพร้อมกับแบทไรเดอร์กับดัสเซลนะฮะแล้วก็ลูน่าตัวหนึ่งแบทไรเดอร์เขา2ดาวแล้วนะฮะก็มาช่วยแทงได้นิดหน่อยนะส่วนฝั่งเราฮะ1ดาวล้วนลูน่าก็ damage ฟรีไป duel ไปก็ตีไม่เข้าฮะรอบนี้ก็แพ้ไปครับ ในรอบนี้ฮะมี Warlock มาครับคลิปที่แล้วนี่เราทำ Warlock 3ดาวไปนะฮะทำทีมปีศาจถ้ารอบนี้เนี่ยจะทำอีกรอบหนึ่งจะได้ไหมฮะเดี๋ยวผมขาย Summoner ไปก่อนดีกว่าฮะวันนี้เราจะเล่น Legion นะส่วน Shadow Shaman เนี่ยอาจจะลงเป็นตัวต่อไปนะฮะเพื่อที่จะทำประสานโทแก้ขัดไปอ้าวมาอีกฮะ Legion มาพร้อมกับ Oni Knight เลยนะโอเคฮะรอบนี้ก็เจอกับอัศวินทีมที่3แล้วนะฮะรวมทีมของผมด้วยไหนดูสิเล่นกันกี่คนฮะโอ้โหเยอะเหมือนกันฮะสีเหลืองแล้วฝั่งเขาก็ลงมา4ตัวฮะมีทัด2ดาวบอกเลยว่าถ้าเล่นเยอะกันแบบนี้ฮะน่าจะขึ้นยากโอ้โห duel ไปก็ตีไม่เข้ารอบนี้ก็แพ้ไปฮะ
It would appear I need to interact with a Stronger hand.
แบบนี้ก็ต้องหาทีมสำรองไว้บ้างนะอ้าวโห 2 ดาวแล้วฮะ Legion Commander ตอนแรกว่าจะสำรองไปทางนักรบนะฮะ และ Warlock ก็มา Shadow Demon ก็มาฮะ
Now, where did I place that
โอเค เดี๋ยวขายไปก่อนว่าจะพยายามลองเล่นดูไปทางอัศวินเนี่ยแหละ
golem? It's time.
รอบนี้ก็เจอกับอัศวินโทฮะ เราอาจจะเล่นอัศวินแบบไม่ full นะ แต่เดี๋ยวจะลองหาภาษาอื่นเนี่ยแซมเข้าไปนะฮะ อย่างนักรบอย่างเหี้ยมโหดอะไรเงี้ย ก็จะหาตัวปีศาจเพิ่มขึ้นมา และในรอบนี้ฮะ ก็สู้ไม่ไหวครับ เขาลงมา 4 ตัวนะ Batrider เขาก็ 2 ดาวฮะ Legion Commander เราไม่ใช่แทงนะฮะ แต่ก็พอที่จะสับได้อยู่ โอ้โห ตีไม่เข้า และก็แพ้ไปฮะ
Okay, that was bad.
Warlock มาอีกแล้วจ้า คนนี้ปีศาจไหมจ๊ะมาเร็วแบบนี้ฮะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสสุ่มนิดนึงนะ แล้วก็เรามี Chaos Knight มา tank อ่ะ Omni Knight แล้วกันมาช่วยแทง แล้วต้นเกมเนี่ยเดี๋ยวอาจจะสุ่มหานะฮะ ก็อาจจะทำง่ายกว่าคลิปที่แล้ว
Divine
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายสักทีเดียวนะ วันนี้เราเจอกับ Bloodseeker ฮะ แล้วก็มีโอ้โห Warlock อีกตัวหนึ่งใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเจอกับ Bloodseeker ฮะ แต่ฝั่งเขาเนี่ยเล่นภาษาสายโลหิตนะ ซึ่งก็ใช้ Warlock เหมือนกันนะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช้ตัวเดียวหรือเปล่า หรือจะทำปีศาจด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เราได้ stack มาแล้วฮะ แล้วมาต่อกันที่ Bloodseeker 2 ดาวฮะ ซึ่งก็ตีไม่เข้าฮะ รอบนี้แพ้ไป เนี่ยฮะเราไปทาง ปีศาจ Shadow Demon ก็ได้นะฮะ
Do not be deceived by appearances.
แล้วก็หยิบพัดมาทำภาษาไร้หัวใจ แต่จริงๆเนี่ยไร้หัวใจไปคู่กับ Necro ก็ได้ หรือ Abaddon ก็ได้นะฮะ เพราะงั้นแล้วฮะถ้าช่องเต็มจริงๆเนี่ยผมจะขายพัดทิ้งไปนะ เป็นไปตามคาดฮะ ไม่2ดาวสักทีฮะสำหรับอัศวินโอ้โห แต่เนี่ยแหละฮะที่ต้องการผมว่าเดี๋ยวจะไปทางปีศาจดีกว่า ขาด Warlock อีกแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวขอเช็คกันหน่อยมีคนเล่นไหมเนี่ยฮะ มีทีมเดียว แล้วก็มีตัวเดียวด้วยโอเคฮะ เพราะงั้นแล้วถ้าเราสุ่มมีโอกาสเจอสูงเหมือนกันนะ ลองสุ่มกันเลยดีกว่าฮะ เพราะว่าตอนนี้ฮะเลเวล3และจบรอบนี้มันจะเป็น 4 แล้ว แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งขาดอีก 2 ตัว ซึ่งที่ผมเลือกสุ่มตอนเลเวล3ยอมเสียดอกเบี้ยไปเนี่ย เพราะว่าเลเวล3มันเจอตัว 1 บาทได้ค่อนข้างง่ายกว่าเลเวล4นะฮะ แล้วก็สุ่มเจอด้วยนะ โอเคฮะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ในรอบนี้ผมว่าช่างมัน ผมต้องการ Warlock และเดี๋ยวจะไปทางปีศาจนะ แต่ในตอนนี้ฮะปีศาจ base ของเราอาจจะไปทางอัศวินเนี่ยแหละ และเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อฮะยอมเสียดอกเบี้ยนิดนึง
Oh, wonders I can show you.
โอ้โห Witch Doctor 2 ดาวฮะ
You won't regret investing in me.
แล้วก็ Abaddon มาอีกตัวฮะ ตอนนี้เงิน 12 บาทแล้วอะเนี่ยฮะ อยากได้ก็ต้องเสีย แต่ผลลัพธ์มันก็อาจจะดีกว่าในคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเรากว่าจะเจอ Warlock เนี่ยโคตรนานเลย แล้วก็ save เงินไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าไม่ไหวละ เดี๋ยวจะไม่ได้ดอกเบี้ยเลย แล้วก็อย่างที่บอกครับ พอจบรอบเนี่ยมันจะขึ้นเลเวล4นะ ก็ลงได้ 4 ตัวละ Warlock ก็จะหายากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ
Time we will win.
และในรอบนี้ฮะเจอกับนักรบฮะมีธาตุพื้นฐานครับเมื่อกี้มีลูน่าอยู่ในร้านค้านะเดี๋ยวอาจจะดึงมาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าลูน่าก็เป็น damage ที่ค่อนข้างดีเลยแหละแล้วก็เรียบร้อยฮะ duel ชนะไปดันต่อกันที่เลเซอร์ฮะตอนนี้ก็มีโอมิไนท์ฮะมาช่วยแทงฮะตอนแรกว่าจะเอาวินด็อกเตอร์ลงมาแต่ไม่คุ้มเลย แล้วเอา Warlock ลงมาฮะ Warlock ก็มาช่วย heal ได้ค่อนข้างดีฮะในช่วงต้นเกมตอนนี้ก็ heal ขึ้นมาทำให้ Legion ฮะตายยากขึ้นเล็กน้อยฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวอยู่ดีฮะเนี่ยฮะเอามา heal แล้วก็ไม่ไหวฮะยังไงก็ไม่ไหวเพราะว่า damage หมดละรอบนี้ก็แพ้ไปฮะฝั่งเขาก็2ดาว2ตัว โอเคครับลูน่าฮะมาดึงกันก่อนฮะแบทไรเดอร์นี่ก็ไม่2ดาวสักทีมีคนเล่นเหมือนกันนะฮะลูน่าก็ค่อนข้างสำคัญ
Selemene's chosen arrives.
โอเคครับ item รอบนี้เดี๋ยวผมเลือกมาเป็น Vanguard แล้วกันนะฮะเอามาช่วยยืนช่วยแทงไปก่อนเพราะว่าเราต้องการที่จะสุ่มหา Warlock นะฮะ แล้วก็มาแล้วฮะแบทไรเดอร์มาพร้อมกับ Shadow Demon เลยโอเคฮะลูน่ามาอีกตัวหนึ่งตอนนี้30 บาทแล้วเดี๋ยว save เงินไว้สุ่มในรอบต่อไปนะฮะตอนนี้ยังไม่อยากขึ้นเลเวล5จะสุ่มหาก่อน
They're putting up a fight.
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมนะตอนนี้เจอกับแมลงแล้วก็ไร้หัวใจฮะแต้มของผม75แล้วฮะแต่ถ้าเราได้
Ready to answer the call.
Warlock 3ดาวมาก็ค่อนข้างคุ้มเสี่ยงอยู่รอบนี้เขา2ดาวก็เพียบเลยฮะเดี๋ยวให้ Legion Commander ฮะเก็บ stack ไปก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าเปิด duel ไปและโซโลแบบนี้ไม่ได้ฆ่าแน่นอนฮะรอบนี้แพ้ไปครับ
Aren't they dying?
ไอซิดรอบนี้
If you don't pick me, we both know it.
ฮะมาเป็น สาย heal นะฮะไม่
Never underestimate me.
ดีเลยอยากได้สาย damage อะแต่ก็โอเคฮะได้ heal มาเรามีภาษา healer อยู่อาจจะช่วยให้เธอเนี่ย heal ได้แรงขึ้นเล็กน้อยนะซึ่งตอนนี้ Warlock ยังไม่ได้ลงไปนะฮะ healer ก็ยังไม่ทำงานก็รอกันก่อนนะสุ่มหา Warlock กันก่อน อีก2ตัวฮะอย่าทำอย่างนี้สิออกมาสิโอ้โหมาอีกตัวแล้วฮะขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะตอนนี้อึบไว้ทนไว้ก่อนนะฮะถึงแม้ว่าจะแพ้ยับไปสักหน่อยในช่วงแรกนะก็โอเคเดี๋ยวพลิกตอนท้ายเกมนะ แพ้ยับไม่พอแถมเจอทีมอัศวินอีกโอ้โหและดาวแล้วก็ไม่ขึ้นแนวหน้าก็บางบาง ฝั่งเขาก็ลงมาเป็น5ตัวก็แน่นอนฮะเนี่ยน่าจะแพ้ยับอ่ะเปิด
God, I hate trolls.
duel ไปใส่ Chaos Knight ฮะโอ้โหได้มาได้มาได้มาแล้วก็เสียไปเสียไปเสียไปฮะโอมลีไนท์กลายเป็นของ เขาฮะโกเลมลงมาช่วยฮะตีอาร์เนซิสของเขาก็น่าจะตายไปนะฮะแต่ฝั่งเราก็ไม่เหลืออะไรแล้วเช่นกันฮะรอบนี้ก็แพ้ไปครับ
You dare
ช่องผมค่อนข้างเต็มนะฮะเพราะงั้นแล้วอาจจะดึง Warlock มาแค่ตัว
It was wise of you not to turn to lesser mages.
เดียวตัวอื่นนี่คงไม่ทำนะฮะเพราะว่าเราจะทำแค่ Warlock ตัวเดียว อ้าว
I am the master of the Black Grimoire.
ง่ายกว่าคลิปที่แล้วเยอะเลยนะฮะสุ่มตอนต้นเกมซึ่งก็มาประเคนพร้อมกับ Shadow Fiend เลยจัดไปฮะแน่นอนฮะวันนี้ปีศาจของเราไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วแน่นอนฮะคลิปนี้เราต้องมีมากกว่า2ซึ่งก็มี Shadow Demon ฮะพร้อมลุยแล้วก็ Shadow Fiend ฮะยังไม่ได้ลงเดี๋ยวรอปั้นก่อนรอบนี้ก็เจอกับ Bloodseeker ฮะผมยังคงเอาอัศวินลงไปก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เป็นตัวยืนที่ค่อนข้างดีที่สุดนะแล้วรอบนี้ก็เจอกับ Bloodseeker ฮะ Warlock ของเขาก็2ดาว Ogre Magi ก็3ตัวแล้วก็เปิด duel ใส่ Bloodseeker 1ตัว Bloodseeker ตัวที่2ก็ตายโอ้โหยักษ์ใหญ่ทั้ง 3 ก็โตขึ้นมาแน่นอนครับไม่มีตัว stun แบบนี้ก็แพ้ไปฮะ แล้วจะรออะไรนะครับไปฮะเลเวล5ฮะตอนนี้จะลงเลเวลรัวๆเลยนะฮะไม่ส่งไม่สุ่มมาแล้วแพ้มาเยอะแล้วแต่ผมว่าแท้งตอนนี้บางๆมากเลยอาจจะต้องเอา2ดาวมาช่วยนั่นคือ
Perfect.
Witch Doctor ฮะเอามาแทน Omniknight นะก็ใช้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวรีบลงเลเวลไปให้ Omniknight กับอาบาดอนมาช่วยแทงนะฮะส่วนโอ้โห Legion ฮะมาอีก2ตัวฮะมาให้โลภอีกแล้ว <laughs> เอา Vanguard ก็ไม่ได้เอามาอยู่ที่ Omniknight อยู่เลยก็เดี๋ยวเราต้องรีบลงเลเวลฮะไปให้ Omniknight กับออดอนฮะมาช่วยแทงรอบนี้ก็เจอกับกำยำมังกรฮะมี Hunter ครับก็โอ้โห Legion ของเราก็แบกไปฮะจนหลังหักไปแล้วฮะตอนนี้ตายไปแล้วฮะ Golem ลงมาช่วยฮะจังหวะนี้น่าจะชนะไปฮะ Golem ตีฟรีไปเก็บ Wind Ranger ไปได้1ฮะดาว Ranger อีกตัวหนึ่งก็บางๆก็ตายไปฮะเอนโนตัวสุดท้ายชนะไปในรอบนี้ฮะ
It's my time now.
ผมยังไม่รู้เอา Vanguard ได้ใครเลยนะฮะ item มาแล้วฮะรอบนี้ อยากจะลองเล่นอะไรแปลกๆดูอะเนี่ยฮะ Battle Fury ที่คิดไว้ก็คือ Battle Fury เนี่ยจะเอามาให้ Chaos Knight นะฮะ เพราะว่า Chaos Knight ใช้ skill บ่อย damage ก็จะแรงขึ้นจากผสานปีศาจนะฮะ ซึ่ง Battle Fury เนี่ยก็จะเป็นตัวกระจาย damage และลูน่าเนี่ยผมว่าจะไม่ทำนะ ไหนๆฮะมันได้ทีมปีศาจแล้วเราจะหาตัวปีศาจมาใช้เยอะๆนะฮะ ก็จะทำอัศวินแค่ขั้น 2 หรือไม่ก็แค่ขั้น 1 ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีฮะ แล้วรอบนี้ก็เจอกับนักรบธาตุพื้นฐานฮะ ดูเหมือนว่า Tiny ของเขาจะตัวใหญ่และเป็น 3 ดาวแล้วด้วยฮะ Tiny 3 ดาวก็ต้องบอกเลยว่าแข็งมากๆและตีแรงมากๆฮะ แต่ก็จะตีช้าลงนะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวแท้งดีๆเนี่ยแหละ แล้วตอนนี้ฮะ Legion ของเราก็ตายไปแล้วฮะ damage ของเราก็ไม่เหลือแล้วฮะ ก็ต้องรอ Golem ลงมาฮะ เรียบร้อยฮะเลเซอร์ stun ไปแบบนี้แล้วก็ตายไปแน่นอนฮะ ส่วน Tiny เนี่ยเลือดก็น้อยแล้วฮะ แล้วก็ติด stun ไป แล้วก็เรียบร้อยครับตายไปฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ Earth Spirit กับเอนโนฮะ เรามี heal อยู่ก็พอที่จะยื้อได้อยู่นะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ รอบนี้ชนะไปฮะ
Well, face it, darling, I'm just better than you.
โอ้มีไนท์ฮะ2ดาวแล้วครับ โอเค ลงไปเลยฮะ มาช่วยแท้งแต่ตอนนี้ก็ได้ประสาน healer แล้วด้วยนะฮะอาเนซิสของเราก็อาจจะ heal แรงขึ้น แต่เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยน item ก่อนดีกว่าฮะ Battle Fury เนี่ย ให้ Chaos Knight ไปตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะยัง1ดาวอยู่ฮะ ไม่ได้ตามแผนเลย ก็คงต้องรอให้ Chaos Knight ฮะ2ดาวถึงจะเป็นไปตามแผนนะ ตอนนี้ก็เจอกับอัศวิน Hunter ฮะ แล้วก็มี Vigilant ใส่ลูน่ามา 2 ตัวฮะแต่เป็น 1 ดาวทั้ง 2 ตัวเลยแนวหน้าของเขาก็มีแค่ Chaos Knight ฮะโอ้โหแล้ว Battle Fury ให้ Legion Commander นี่ก็สับแหลกและก็กระจาย damage ได้นิดหน่อยนะฮะผมว่ามันก็ไม่
Note to self, have important
เลวเลยทีเดียว แต่ก็แลกมาด้วยความเร็วในการโจมตีนะฮะซึ่งโดยรวมเนี่ยเน้นตีเร็วก็คุ้มกว่าแหละแต่ผมว่าจะเอา Battle Fury เนี่ยให้กับ Chaos Knight ก็ต้องรอกันไปฮะยาวๆ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับวันนี้อัศวินมันเยอะจริงๆครับรอบนี้ก็มีอัศวินมาแซมนิดๆหน่อยๆฮะแล้วก็มี Hunter ไร้หัวใจแนวหลังของเขาฮะลูน่า2ดาวมาพร้อมกับดาวเรนเจอร์และวิลเลนเจอร์ Legion ของเราก็เปิด duel เก็บไปฮะวีเวอร์ก็ตายฮะดันกันต่อก็อาจจะเข้ายากหน่อยนะมีทั้งกำแพงฮะมีทั้งหุ่นล่อเป้าแต่ก็ดันเข้าไปได้นะฮะโอเคครับเข้าถึงตัวได้แล้วแบบนี้ฮะรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงนะฮะมีฮิวด้วยก็สบายไปฮะรอบนี้ชนะไป โอ้โห Legion 2 ดาว 2 ตัวทำอลวนเลยฮะตอนนี้ระหว่างจะลงเลเวลหรือจะสุ่มดีนะเพราะว่าถ้าลงเลเวลเนี่ยโอกาสที่จะเจอตัว2บาทก็จะยากขึ้นแต่ถ้าสุ่มเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมฮะผมว่าลงเลเวลไปดี
I will move from the shadows.
กว่าฮะเพราะว่ายังไงเราสามารถเล่น Legion 2 ดาว 2 ตัวได้นะฮะ
It's time to fight.
รอบนี้เราก็มาเจอกับกำยำมังกรฮะ Legion ตัวเดียวยังขนาดนี้ถ้า2ตัวผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแล้วฝั่งเขาฮะก็กำยำฮะไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือไม่นะเราไม่มีทั้งเจาะเกราะไม่มีอะไรเลยมีแต่ปีศาจฮะแล้วก็สับไปเรียบร้อยฮะได้มาไปกันต่อกับบิสมาสเตอร์ฮะเดี๋ยวครับ
I serve nature.
Battle Fury ดูเหมือนว่าจะใช้ดีอยู่แต่ถ้าเอาให้ Chaos Knight ที่เป็น2ดาวเนี่ยผมว่าน่าจะ ดีกว่านี้นะ
They may look strong, but in time they bleed out just like anyone else.
และ Golem ก็ลงมาฮะรอบนี้ เราก็ยังเก็บชัยชนะไปได้นะฮะได้เปรียบอยู่ตรง ที่มี
Strike swiftly.
heal
Be proud.
และถ้าปีศาจมันยังไม่พอฮะบวกปีศาจมาเพิ่มอีกนะครับโอเคเราเอาให้ Batrider ไปเลย Batrider นี่ใช้ skill บ่อยมันก็จะ boost damage ให้กับ Batrider เพิ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะฮะแต่ประเด็นหลักไม่ได้อยู่ตรงนั้นฮะประเด็นหลักก็คือเราจะเอา buff ของผสานปีศาจฮะยิ่งมีเยอะยิ่งได้ damage คูณเยอะ รอบนี้ก็เจอกับเพียมโหดฮะมี Bloodseeker แล้วก็บานเปิดเลยฮะ Bloodseeker ฮะ Ogre Magi อีก2ตัว skill หยุดเราก็ไม่มีฮะต้องรอ duel ด้วยฮะสับ1สับ2เรียบร้อยไปฮะออกกันที่ Ogre Magi ฮะตอนนี้ก็ติด stun อยู่แล้วก็เหลือ Warlock เป็นตัวสุดท้ายแน่นอนครับรอบนี้ชนะไป
May the all-seeing one bless.
และในรอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะมี Legion Commander และก็ปีศาจนะแต่ไม่มีตัวปีศาจนะฮะอาจจะมีหมวกปีศาจมาแทนทำให้ Legion เนี่ยเวลา duel ก็จะแรงขึ้นนะแต่ก็ไม่น่าแรงเท่าทีมปีศาจของเราฮะเรียบร้อยครับ duel ชนะไปเอ็นโนต่อแต่ดูเหมือนว่า buff จะหมดก่อนนะฮะและตอนนี้ฝั่งเขาก็เหลือน้อยแล้วฮะแล้วก็แจก buff ลงมาด้วยโอเคฮะรอบนี้ชนะไป
Can do to stop us.
วันนี้อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นละมั้งเนี่ย Warlock ขึ้น 3 ดาวแล้วฮะแล้วก็ยิงยาว เก็บ win มา
They won't be able to deal with this.
ตลอดอ่ะไปฮะ Shadow Demon ได้ปีศาจมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวไปลงเลเวลกันต่อ Shadow Fiend ฮะเป็นตัวที่ต้องมีอ่ะรอบต่อไปอาจจะลงเป็น Shadow Fiend นะแล้วเดี๋ยวอาจจะหาตัว stun สักตัวหนึ่งเป็น Tidehunter รอบนี้เราเจอกับ Vigilante ฮะมีไร้หัวใจขั้น 2 ทีมรั้วกับทีมหุ่นนะแล้วเขาก็ยังมีแมลงอยู่ด้วยนะฮะฝั่งเราไม่มีตัว hook เลยด้านหลังของเขาเนี่ยยิงฟรีมากๆฮะก็ได้แค่กระโหลกของ Witch Doctor ฮะไปช่วย stun นิดหน่อยแล้วก็ดันไปแล้วฮะเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ตัวเหลือเยอะแบบนี้ชนะไปในรอบนี้ครับ
One rose to.
มากันต่อฮะแม้ว่าตอนแรกเราจะแพ้ยับแต่ผมว่าคุ้มเหมือนกันนะในการหา Warlock 3 ดาวรอบนี้ก็เจอกับกำยำฮะมี Warlock ขั้น 1 แล้วก็ได้เวลาเปิด duel ฮะสับ 1 สับ 2 สับ 3 เรียบร้อยฮะกำยำแทบจะไม่มีปัญหาอะไรกับ Legion เลยไปต่อกันที่จูนฮะ Snapfire ของเขานี่ยังไม่ได้พ่นไฟนะเพิ่งจะพ่นมาฮะก็ช้าไปนิดหน่อยและ Golem ก็ลงมาฮะด้านหลังก็กระจุยรอบนี้เราก็ชนะไปครับ
As it should be.
แน่นอนครับไอเทมมาแบบนี้ฮะมันก็ต้องใช้ของเคยๆอย่าง Moon Shard เนี่ยแหละฮะอาจจะหยิบมาให้ Shadow Fiend เนี่ยแหละฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญเลยคู่กับ Moon Shard ได้ค่อนข้างดีเป็นตัวที่ตีฟรีอยู่ด้านหลังนะฮะส่วน Legion เนี่ยก็อาจจะหาไอเทมอื่นมาให้และตอนนี้ฮะใช้ Moon Shard ไปก่อนแล้วกันนะฮะ Doom ก็มาแล้วโอเคบางทีถ้าเราจะเล่นทีมปีศาจจริงๆฮะอาจจะต้องยกเลิก4อัศวิน
Team can beat us.
รอบนี้ฮะเจอกับ Knight ฮะรู้สึกว่าเขาเหลือ 5 แต้มสุดท้ายและ 3 ดาวเข้าบานเบอร์เลยเป็น Knight 5 ตัวนะฮะยังไม่ ขั้น 2 นะรอบนี้เรามีตัวมากกว่า
You'll never get past my
2 ตัวนะฮะเรามี 8 เขามี 6 ได้เปรียบมากๆเลยแต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเอา Chaos Knight เราไปนะส่วน
My worshippers will bring you low.
Chaos Knight ของเขา ครับอ้าวเรียบร้อยไปตอนนี้ก็ดันเข้าถึงด้านหลังฮะ Golem ยังไม่ลงมาแต่ Legion Commander ของเราไปแล้วนะฮะและ Golem ก็ลงมาแล้วครับตอนนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนฮะชนะ
He'll tear through your armor like it's nothing.
ไปในรอบนี้ครับเนี่ยฮะ Batrider ใส่หมวกปีศาจผมว่ามันก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะเอามาช่วย damage ฮะ damage เป็นอันดับ 2 ยิงฟรีอยู่ด้านหลังนะ โอเคฮะ Shadow Fiend 2 ดาวแล้วครับแต่ Chaos Knight นี่ตั้งแต่เล่นมาเลยฮะรอบแรกยังไม่2ดาวเลยอย่างทีมเมื่อกี้ฮะก็ใช้ Chaos Knight ไป3ดาวแล้วนะฮะทำให้ผมนี่ขึ้น2ดาวยากมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมลดภาษาอัศวินไปสักหน่อยดีกว่าฮะโดยเอา Necro เนี่ยไปแทนอาบาดอนฮะที่มีภาษาไร้หัวใจและ Shadow Fiend ฮะก็แทน Chaos Knight ครับเท่ากับว่าตอนนี้อัศวินเราจะมีแค่ขั้นเดียวนะและก็ไม่ทันฮะผมว่าจะเปลี่ยนของเปลี่ยนไอเทมอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันเลยอ่ะมาดูกันฮะว่าอัศวินขั้นเดียวเนี่ยจะสู้กับทีมนี้ได้หรือไม่นะมีทั้งรั้วมีทั้ง
Rain blows upon our enemy.
หุ่นล่อเป้านะฮะและตอนนี้ก็ดันเข้าไปแล้ว Shadow Fiend นี้ก็ไม่ได้ใส่ไอเทมให้นะฮะ damage อาจจะไม่ได้ดีมากมายนักนะแต่ก็เนี่ยฮะ Legion ของเราดีแบกหลังหักเลยตอนนี้ก็ชนะได้เพราะ Legion ฮะเจาะ เข้าไป
Struck down their leader.
โอเคฮะ วางตำแหน่งกัน ใหม่เรียบร้อยแล้วฮะ
Time to shore things up.
แล้วไปเลเวล 9 ครับ เอา Chaos Knight ลงไปแก้ขัดก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วลิสก็มาฮะ คงจะไม่เล่นส่วนแบทไรเดอร์อยากทำ3ดาวเหลือเกินฮะ ตอนนี้ใส่หมวกปีศาจ damage ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ รอบนี้ก็เจอกับทีมเวทฮะ มี 3 ดาวถึง 4 ตัวฮะ เลเซอร์ Tiny Earth Spirit แล้วก็ Storm ฮะ แต่ตัวเขาลงมาแค่ 6 นะ เรามี 9 ฮะ มันจะต่างกันตรงนี้แหละฮะ แล้ว Tiny ตอนนี้ก็โดนปิดโบนัสที่ตัวไปเรียบร้อยครับ ตายไปฮะส่วนฝั่ง
Such blood will be spilled.
เรานี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันฮะ ก็ได้ Golem ฮะลงมาช่วยแก้เกมทำ stun ฮะ แล้วก็ตีเลเซอร์จากด้านหลังฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ รอบนี้ตัวเราเยอะกว่า มี heal ด้วย มี stun ด้วยชนะไปครับ ไปครับ ผมจะเปไป 10 เลยนะฮะ ตอนนี้ก็เจอกับกำยำ Hunter ฮะ มีมังกรแล้วก็ Legion Commander ฮะ รอบนี้เราเอา Doom ลงไปแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับ Doom เราตายพร้อมกับ Doom ใส่ Disruptor นะ
Bow to me.
ส่วน Shadow Fiend ฮะฟรีไปด้านหลังฮะ แล้วก็มี Moon Shard ครับโจมตีได้ค่อนข้างเร็วมากๆ Legion ของเราก็ยังไม่ตายฮะ ได้ heal มานิดหน่อย ฝั่งเขาก็เหลือแค่3ตัวสุดท้ายฮะ Golem ก็ลงมารอบนี้ก็ชนะไปครับ4ทีมสุดท้ายแล้วจ้า วันนี้แบบว่าเจ็บไม่หนักนะฮะ ทีมแรกนี่เป็น Bloodseeker พร้อมกับผสานเหี้ยมโหด ที่เหลือก็ full กำยำนะฮะ อีกทีมหนึ่งก็เวทสปิริตนะ อ่ะ item รอบนี้ฮะ ผมว่าผมจะเอาเนี่ยฮะ Refresher ครับ แต่ผมว่าจะเอาให้ Doom Doom ก็ 1 ดาว ผมว่าเอาให้นี่ฮะ Legion ดีกว่า เพราะว่า damage หลักๆเนี่ยมันอยู่ที่การ duel นะฮะ ถ้าได้ duel damage มันก็จะมี และ Legion ก็มาอีกตัวหนึ่งขาดอีกตัวหนึ่งแล้วครับตัวทรงตัวเซียนวันนี้ไม่เล่นนะฮะ เล่นปีศาจตัวสุดท้ายอาจจะหา Tidehunter ฮะมาช่วย stun แต่จริงๆวอยก็มาช่วย stun ได้นะ แต่มันอาจจะทำลายเพื่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งเราดีมีแต่ตัวตีใกล้ซะมากกว่านะที่เป็น damage ยกเว้น Shadow Fiend เราดูฮะเจอกับ Bloodseeker ฮะมีประสานเทียมโหดฮะจะสู้ได้หรือไม่ และใส่ Refresher ให้ Legion Commander ฮะจะได้เรื่องหรือไม่ฮะตอนนี้ก็ Refresher duel ไปแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้แค่ทีเดียว โอ้โห ไม่ได้เรื่องละยักษ์นี่ก็โตมาเต็มไปหมดเลยฮะตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่ง Shadow Fiend ฮะแล้วก็ไม่ไหวอยู่ดีโอเคฮะดูเหมือน ว่าจะมี
Let's waste time targeting my minions.
Golem อีกช็อตหนึ่งแล้วฝั่งเขาไม่เหลืออะไรแล้วฮะเหลือแค่เนซิตรอบนี้ชนะไปครับ
We can't be beaten.
ผมว่า Refresher ให้ Legion เจอกับทีมเนี้ยผมว่าไม่ work เอาให้ Doom ดีกว่า แต่ก็ต้องรอ Doom 2 ดาวฮะ ไม่งั้นก็ skill ได้ทีเดียว ไปครับเลเวล 10 กันดีกว่าฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองใส่ Legion ไป 2 ตัวนะฮะ
We need to adapt.
เอาเป็นว่าอีกตัวหนึ่งใส่ Refresher อีกตัวหนึ่งก็ใส่ Battle Fury ไปแล้วกันนะ
They don't look like warriors.
รอบนี้ฮะผมเจอกับเวสสปิริตนะฮะ มีนักรบขั้นหนึ่งพร้อมกับธาตุพื้นฐานนะ 3 ดาว 4 ตัวนั้น Earth Spirit ก็มาวางตรงนี้ฮะ โอ้โหป้ายกันไป skill ไม่ออกนะฮะ Delta Slam ก็มาแล้วฮะ Legion เราตายไปหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ Refresher ฮะ ตีไป 2 รอบ winner ไป 2 แล้วก็เรียบร้อยครับ ฝั่งเขาเหลือน้อยแล้วฮะ Legion ของเรายังไม่ตายฮะรอบนี้ค่อนข้างโชคดีหน่อย
I don't fear the spirit goddess.
Delta Slam ไม่โดนเลย ชนะไปในรอบนี้ฮะ 2ทีมสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เหลือกับ Bloodseeker คู่กับผสานเหี้ยมโหดครับแบบ full ก็มาแก้ทางปีศาจได้ฮะมาลด damage ได้ แต่ถ้าเข้ามาไม่ถึง Shadow Fiend ฮะผมว่าก็ยากอยู่นะอ่ะเดี๋ยวสุ่มกันหน่อยฮะ โอ้โห ได้มาเป็น Legion 3 ดาวเหมือนกัน โอเคฮะ Refresher อันนี้ก็คงต้องเอาไปให้ Doom นะฮะ แล้วรู้สึกว่า Bloodseeker ของเขาก็ 3 ดาวนะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรลงไปดีนะฮะ เพราะว่า Bloodseeker 3 ดาวเอา Shadow Fiend ลงไปก็น่าจะโดนเก็บตั้งแต่ยังไม่ใช้ skill อ่ะเดี๋ยวเอา Necro ลงไปก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเอาอะไรลง ไปดี
Don't worry, my friends.
แล้วมาลองดูกันฮะว่าจะสู้ไหวไหมนะฮะ นะฮะ Doom เขา2ดาว2ตัวเลย ผมว่าผมจะหา Doom สักหน่อย Doom ก็ไม่ โผล่มาให้ผมเลยและอย่างที่คิดไว้ฮะ
Strike while my foes slumber.
Refresher ใช้ได้แค่ทีเดียวนะ เพราะว่าตายไปซะก่อน ส่วน Bloodseeker 3ดาวเขาก็ตายไปแล้วฮะตอนนี้แนวหน้าก็แทงอยู่ด้านหลังที่ทำ damage ดีๆก็มีแค่ Shadow Fiend เท่านั้นนะฮะและ Golem ก็ลงมาครับเรียบร้อยฮะแบบนี้ครับชนะไป นะฮะจะเห็นได้ว่าผสานเหี้ยมโหดครับทำให้ Legion Commander ฮะ damage drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลย แต่เรามี Shadow Fiend ฮะที่เป็น damage สำรองเขาล้วงมาไม่ถึงแน่นอนฮะนอกจากว่าเขาจะมี Mid Blink นะก็พอช่วยได้ฮะ Shadow Fiend และตอนนี้ครับผมว่าผมจะสุ่มหาตัว stun อย่าง Tidehunter ฮะไม่อยากได้วอยอ่ะวอยมันแบบว่าทำลายเพื่อนนะฮะ Sand King ก็ stun ได้เป็นแนวแถวตรงอ่ะก็เลยว่าจะหา Tidehunter ฮะมาเป็นตัวเลือกที่น่าจะดีที่สุด แต่ก็ไม่เจอเลยสักตัวอ่ะเดี๋ยวผมเอาปีศาจลงไปเพิ่มอีกสักตัวดีกว่าฮะ Shadow Fiend กับ Legion Commander ฮะจะได้โหดขึ้น บางทีก็อาจจะขึ้นอยู่กับดวงเลยนะเขาใส่ Doom มา 2 ตัวฮะ ถ้า Doom โดนตัวหลักทั้ง 2 ตัวก็ fail ไป และดูเหมือนว่า Doom ของเรารอบนี้จะ Doom ได้ 2 ตัวฮะ ส่วน Doom ฝั่งเขา Doom ได้ตัวเดียวนะ อีกตัวหนึ่งยังบ้าอยู่ฮะ แล้วก็ stun แล้วก็ตายไปฮะ โดนไปแค่ Warlock ก็รอดไป
There will be a massive
ฝั่งเราตอนนี้ก็เหลือบานเบอร์เลยฮะรอบนี้ก็
I'd love to introduce you to the new thing.
ชนะไปฮะลดไปได้กี่แต้มเอ่ย21 แต้มฮะ อีกสักรอบอีกสักรอบ แต่ก็แค่นั้นวางใจไม่ได้ฮะ เอาเกราะชีว่าไปอีกฮะ slow กันไป อ่ะ Chaos Knight ฮะ เอาไปก่อน ซึ่งถ้า slow กันแบบนี้ครับผมว่า Doom 1ดาวที่ใส่ Refresher บางทีมันก็อาจจะใช้ skill ได้ 2 ครั้งนะฮะ ลองดูกันครับ ครับมาสุ่มหา Tidehunter กันต่อฮะโหมาเต็มเลยตัวที่ไม่ต้องการ โอ้โห Sand King 2 ตัวอ่ะ Chaos Knight 2ดาวแล้วฮะ แต่ไม่มี item ให้นะครับ ใส่เป็นเกราะชีว่าไปก็แล้วกันนะ เพราะว่าตอนแรกกะจะให้ Battle Fury นะ แต่ Legion ก็จะไม่มี item ซะเองนะฮะ <laughs> ซึ่งจะใส่ผ้าคลุมให้ก็ได้นะ แต่ผมว่าเอา damage ดีกว่า จังหวะนี้ต้องรีบเก็บฮะ
Stay focused.
ลองดูฮะฝั่งเขาก็มีเกราะชีว่านะฮะ เมื่อกี้ก็เลือกมาเหมือนกัน ก็อาจจะ slow ไปทั้ง2ฝ่ายฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ slow กันไปฮะ Doom ของเรา Doom ไป1และฮิวขึ้นมา Doom ไป2 Doom ใส่ Doom กับ Ogre Magi ส่วน Doom ฝั่งเขาอีกตัวหนึ่งฮะ ก็เรียบร้อยครับตายไปฮะไม่ได้ใช้ skill ตอนนี้ก็มีแค่ Warlock ฮะซึ่งก็ใหญ่ขึ้นมาไม่ได้ช่วยอะไรครับ
You are power, humans.
รอบนี้ชนะไปฮะ12 แต้ม สุดท้ายกลายเป็นของเราฮะ
You try. I wish I could say I was surprised.
เนี่ยฮะตั้งแต่ Warlock ขึ้น 3 ดาวนะครับก็ชนะยาวๆเลย วันนี้ก็เลยไม่ตื่นเต้นกันเลยเนาะ <laughs> อ่ะวันนี้ฮะ Warlock เราเล่นเป็นขั้น 2 นะฮะแล้วก็ใส่ปีศาจมาทั้งหมด Anesis 1 Legion 2 Shadow Fiend 3 Chaos Knight 4 Shadow Demon 5 Bat Rider 6 Bat Rider ใส่บวกปีศาจนะ Doom 7 โอ้โห 7 ตัว เมื่อเอา 50 มาคูณกับ 7 แล้วก็จะได้ 350 ถูกไหมฮะ 350 ตรงนี้ก็คือ 350% หลังจากที่พวกปีศาจใช้ skill จะโจมตีแรงขึ้น 350% เป็นระยะเวลา 4 วินาที และเป็น pure damage นะฮะ ไม่เกี่ยวกับเกราะป้องกัน ไม่เกี่ยวกับประสานนักรบประสานอัศวินก็โดนเจาะหมดแล้วฮะ โดยรวมก็เป็นประสานที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยสำหรับปีศาจนะฮะ ถ้าทำ Warlock 3 ดาวได้ก็ไปคู่กับอัศวินจะเป็นอะไรที่ยืนง่ายมากสุด ในส่วนตัวผมก็คิดอย่างนี้นะ แต่ก็ควรมี Tidehunter ฮะมาช่วย stun ในช่วง late game นะฮะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ หากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ สวัสดีครับ